สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ มาอัปเดตน้องบุญทวีนะคะ เช้านี้ก็ป้อนยายากหน่อยค่ะ ยาเม็ดนะคะ ป้อนยากมากเลยค่ะ โดยเฉพาะยาตัวตับนะคะ ต้องป้อนตอนเช้าค่ะ เม็ดใหญ่นะคะ พยายามป้อนละลายน้ำให้น้องกินนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้น้องก็มีอึมีฉี่นะคะนะคะ นอนอยู่นี่ค่ะ โอ้ยกล้องเป็นไรเนาะไม่ค่อยชัด <laughs> เนี่ยค่ะ นอนไม่ยอมหันหน้ามาหาแม่นะคะ ตอนนี้รอป้อนข้าวนะคะ เนี่ยค่ะ นอนงอแงนะคะ งอแง ตอนไหนจะกินอาหารเช้าแล้วจะได้ป้อน ป้อนอ่ายาหลังอาหารนะคะ ตอนนี้ก็รอน้องกินอาหารอยู่นะคะ แต่ว่าตั้งแต่ตื่นขึ้นมากินแล้วค่ะ ตั้งแต่ตีห้านะคะ แม่น้อยป้อนค่ะ สายๆมาก็จะป้อนแล้วเพื่อที่จะได้กินยาหลังอาหารนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาน้องไปล้างแผลเหมือนเดิมนะคะ เพราะต้องล้างแผลทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกทุกท่านค่ะ เข้ามาในกรงใหญ่นะคะ มาดูเด็กๆที่กรงใหญ่จ้าเอ๋เด็กปั๊มของแม่น้อยนะคะ อันนี้บุญโฮมนะคะ โอ้ยจะดีขึ้นไหมเนาะทายาให้แล้วเนี่ย เนี่ยค่ะ น้องบุญโฮมค่ะ โอ้เนี่ยค่ะ ไม่ได้จะได้ไปหาหมออีกหรือเปล่าเนาะแผลลึกอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเป็นไรทายานะคะ ทายาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นแผลค่ะโอ้ยการดูแลเด็กป่วยนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ถ้าเด็กๆมีแผลหรือว่าถ้าเด็กๆไม่สบายโอ้เป็นเรื่องยุ่งเลยนะคะ สิ่งต่างๆนี้ก็ต้องไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยค่ะ อันนี้ก็เข้ามาดูแลเด็กๆที่กรงใหญ่นะคะ เด็กๆที่กรงใหญ่ก็กินอาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ดูชมนกชมไม้นะคะ เนี่ย จะประมาณนี้ค่ะ ก็ไปตามช่างอยู่นะคะ วันนี้ค่ะ ตามช่างมานะคะ แต่ว่าช่างไปเอาวัวกินอาหารอยู่นะคะ ค่ะ อันนี้ก็น้องบุญกฐินค่ะ น้องบุญกฐินค่ะ น้องบุญพระป่านะคะ เด็กปั๊มของเราค่ะ น้องบุญพระป่า น้องบุญกฐินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี่ๆนะคะ เดินยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเลยนะคะ นี่พี่บุญหนุนนะคะ หลังจากกินอาหารรอบเช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะสายๆก็จะป้อนอีกรอบหนึ่งนะคะ นะคะ โอ้ จะหายดีไหมเนาะแผลน้องเนี่ยเนาะ ไม่เป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยค่ะ นี่น้องบุญส่งนะคะ บุญส่งค่ะ มีที่เล่นเยอะแยะเลย เดี๋ยวจะมีช่างมา เดี๋ยวตามช่างอยู่นะคะ เดี๋ยวจะได้ทำให้กับเด็กๆใหม่ค่ะ รอก่อนนะ เด็กๆนะ เอ๊ะ พี่บุญหลายครับ ผมชื่อพี่บุญหลายนะครับ พี่บุญหลายแห่งบ้านสามบุญครับ อันนี้น้องอะไร บุญหนานะคะ น้องบุญหนาค่ะ นะคะ บุญหนานะคะ ใครเอ่ย อันนี้ใครเอ่ย น้องบุญมาไหม บุญมาค่ะ อันนี้น้องบุญเงินค่ะ น้องบุญเงินคนสวยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ โตเป็นสาวแล้วนะคะ อันนี้เด็กๆ เด็กๆปั๊มค่ะ สิบเจ็ดนี้ก็รับวัคซีนแล้วนะคะ โอ้หิวอีกแล้วเหรอลูกรอก่อน หิวบ่อยๆนะคะ กินเก่งมากเลยค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่บ้านสามบุญค่ะ ตอนเช้าค่ะ บรรยากาศนะคะ นอนอาบแดดนะคะเนี่ยค่ะ นอนอาบแดดแล้วก็มีลมเบาๆนะคะ อากาศค่ะ บรรยากาศนะคะ ตากแดดอาบแดดกันค่ะ อันนี้จะเป็น บุญชู บุญชูครับ นี่บุญชูนะครับ นี่จะเป็นน้องบุญถมนะครับ บุญทอง บุญชู บุญชูครับผม บุญถึงครับ บุญถึงกับน้องบุญกฐินนะคะ อันนี้คือเด็กๆในกรงใหญ่นะคะ ส่วน พี่บุญทวีนะคะ ก็รอกินอาหารแล้วก็จะป้อนยาหลังอาหารนะคะ วันนี้ก็จะพาไปล้างแผลนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ ทุกๆกำลังใจนะคะ กราบขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาทุกท่านนะคะ ที่ช่วยในเรื่องกรงที่ช่วยทั้ง บางท่านก็ช่วยเรื่อง วัคซีน บางท่านก็ช่วยเรื่องพาน้องไปรักษานะคะ บางท่านก็ช่วยเรื่องค่าน้ำมัน ค่าน้ำ ค่าไฟ แล้วก็ค่าล้างแผลต่างๆให้กับเด็กๆนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายร่ำรวยร่ำรวยนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกๆเรื่องเลยค่ะ แม่น้อย อ่าก็จะทำคลิปให้ทุกท่านได้ชม เรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ